สุกแล้วนะคะสุกแล้วจากก็จะประมาณนี้อันนี้เป็นปลาซาดีนแช่แข็งนะคะวันนี้จะมาทำเมนูจากปลาซาดีนแช่แข็งแบบง่ายๆนะคะทำตามสูตรตามที่เขาเขียนให้ ในซองนี้เลยนะคะเดี๋ยวมาลองดูกันค่ะว่ามันจะออกมาหน้าตาย,ยัางไงน,นะคะมาแกะดูกันนะคะหาจะเป็น ขนมปังแห้งนะคะขนมปังกินไม่ทันแล้วมันก็แห้งนะก็เอามาคูดให้มันแซ้กส่วนผสมสำหรับทำเมนูนี้ก็มีนะคะมีพาสลี่กระเทียมแล้วก็ขนมปังแห้งนะคะ พันกราตัตโต้เซาล์สออริกาโน่เบปเปเนโรน้ำมันมะกอกนะคะมีน้ำมันมะกอกมีพริกไทยดำออริกาโน่เกลือน้ำมันมะกอกเอ็กซ์ตร้าเวอร์จินแค่นี้นะคะอันนี้ก็คือขนมปังที่นาขูด เรียบร้อยแล้วนะคะขนมปังแห้งขูดพาสลี่พาสลี่วันนี้จะเอาแต่ใบนลยนะคะสับให้เล็กๆ ไปในนิ้เลยส่วนกระเทียมก็จะบดลงไปนะคะนี้เลยเหมือนกันหน่งหัวพริกไทยเกลือ กระโนนี้ใส่ไปนิดเดียวนะคะนิดเดียวเพราะว่ามีคนไม่ชอบด้วยแต่ก็จะใส่น้ำมันมะกอกอใส่ไปให้ชุ่มนะคะ มาณนี่ มปังที่บุงลุกไว้นะคะปกหน้าเลยโรยด้วยน้ำมันมะกอกอีกนิดหน่อยนะคะโรยหน้าด้วยน้ำมันมะกอกอีกนิดหนะึงแบบนี้ ก็นําไปอบนะคะที่อุณหภูมิ200องศาเซลเซียส5-10นาทีนะคะหรือจนกว่าขนมปังเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองทองนะคะสุกแล้วนะคะสุกแล้วจากก็จะประมาณนี้ sweet savory true every